Kusee teenian
กล่องทีวีดิจิตอล เอ เจ
แล้วล่าสุดเนี่ยเหมือนเขาไปออกรายการรายการหนึ่งที่จีนใช่ไหมแล้วดังมาก
เป็นรายการอะไรครับ
รายการอะไร
รายการอะไรที่บอกว่าไปออกแล้วแบบดังมากเลยที่จีนอ่ะ
คือมันเป็นรายการเอ่อฉลองวันไหว้พระจันทร์ของ ซี ซี ที
อ่า
อืม
วี ซึ่งถ่ายทอดสดไปทั่วโลก คนมาดูในงานนี้ประมาณแบบเป็นหมื่นนะฮะ
อ่า
แล้วก็มี
อืมดังแล้วเกิดแน่
พีคกับเอ่อ
อ๋อคนรู้
อะไรนะ
เออ
อ่า
อ่าได้นะใช่
อ่าโอ้
ไม่ต้องไม่ต้องลง
ใช่
อ๋อ
ลึกไม่
อ่า
ตอนนี้เรามีหน้าของคนคนนี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วครับปิ้
ต้องลงลึก
ปริง
ว
ใจเย็นๆนิดนึงไม่ต้องมานะคะกดลงไปเลยอ่าต่อ
ใช่ ก็ร้องร้องเพลงกันบนแบบว่ามันเป็นเป็นแท่นแล้วก็ลอยน้ำอะไร
อ่า อ๋
อ่า
อย่างเงี้ย
อ
กระทั่งตอนที่จบเพลงเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับให้เราพูดอวยพร คุณคนนั้นน่ะเขาก็เตรียมของเขามาดีแล้ว เรา
อ๋อ
อ่า
ก็กังวลว่าเอ๊ะเขาจะพูดถูกไหม
เออมัวแต่
อ่า
จนเราลืม
กังวลคนอื่น
ลืมเตรียมของตัวเอง
ก็เลยพูด
พอ
อ่า
ออกไปว่า
ไปถึงจริงๆมันจะต้องพูดว่าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขสันต์วันไหว้พระจันทร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คุณพิษก็เลยพูดออกไปว่า
เราก็แบบ ขอให้มีความสุขสันต์วันเกิดเกิดเกิด阖家幸福，生日快乐！แล้วแบบว่าแฟนคลับที่แบบดูอยู่อยู่คนละก็
นิ่งนิ่ง
วันเกิดใครวะ
เออเอาแล้วเราแล้วเราก็ยังไม่รู้เรื่องเราก็ยังพูดต่อไป
รู้แล้วรู้แล้วว่าผิดแต่มันมันพูดออกไปแล้วอะแล้วทำไงก็
พูดไปแล้ว
แล้วไง
ยิ้ม
เนียนงานเนียน
แล้วทุกวันนี้ เกิดการแบบว่าเอามา rerun กันแบบไม่รู้
หมายถึงว่าไอ้ไอ้คลิปอันนี้ก็ยังทุกคนก็ยังได้ดูอยู่
ไม่รู้จบสิ้น ใช่ ก็ยังได้ดูอยู่มีการ rerun เพราะมันเป็น ซี ซี มันเป็นช่องของรัฐบาลจีน
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเขาก็จะมีแบบว่าการ rerun เทศกาลอะไรต่างๆเงี้ยอยู่
อ่า
อ่า
เรื่อยๆหรือก็มีคนแบบว่าเอาเอาคลิปที่ที่ถ่ายทอดวันนั้นเนี่ย
อ่า
อ่า
ไปลงตามแบบร้านคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้
อ่า อ่า
อ๋อดังไปใหญ่แล้ว
มีคนไปกดอยากจะฟังร้องเพลงวันเกิดใครอ่ะ
ก็ ก็จะได้เห็นอันนี้ก่อน
เออ
ใช่
ไม่คนข้างๆไงมันเป็นมันเป็นเหมือนกิมมิกนิดนึงเป็นคำถามให้แบบคนข้างๆได้คุยกันว่า
อ๋อ อ่า เฮ้ยวันเกิดเธอ
ใช่
เฮ้ย
เปล่า
อ่า
เอ๊ะหรือว่าเธอนะเอ๊ะหรือว่าวันเกิดคนนี้เอ๊ะหรือว่ายังไง
เออ แล้วตอนนี้ผลงานที่เราได้ทำที่เมืองจีนยังมีอะไรอยู่บ้างครับ
เอ่ออย่างปีที่แล้วก็จะเป็นอัลบั้มภาษาจีน
ครับ
อ่า
อ๋อแล้วคือเราร้องเพลงภาษาจีนเลย
เป็นแบบร้องเพลงภาษาจีนเลยใช่ใช่
ภาษาจีนตอนนี้นางเอะอ่ะนางภาษาจีนใส่อย่างเดียว
เฮ้ย แล้วพูดภาษาจีนได้เหรอ
ก็พอได้นิดหน่อยคือเคยเรียนตอนประถม
อ่า
แล้วก็ก็ไม่ค่อยได้สานต่ออะไรหรอก จนกระทั่งมาทำงานกับประเทศจีนเนี่ยแหละก็เลย
อืม
ครับ
มีโอกาสได้แบบว่า pick up ภาษาขึ้นมาบ้าง
如果爱没有如果，就离开；未来没有未来，土深海，幸福上了锁。
ชักอยากรู้เรื่องภาษาจีนมากแล้วอ่ะ
อืม
อยากรู้ไหมคะ
อืม
อยากรู้
เอางั้นเราต้องไปคุยกันในแหล่งที่มันแบบจีนจีนหน่อยปะ
เออเอางี้ดีกว่า
อ่าอ่าเพื่อซึมซับบรรยากาศนะ
เออ
เดี๋ยวเราไป ไชน่าทาวน์ของเมืองไทยเลยดีกว่าอ่า
แล้วลิ้นเกรงแล้วนะอยู่กับกิ๊บบ่อยลิ้นเริ่มเกรงแล้วเริ่มจะชินทอ
อ่า
ไชน่าทาวน์นะฮะ
เออ เอาต้อง เป็นเร็วกว่าหวาหวาตอนนี้
นะ ไปเยาวราชกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้ผมนัดเหล่าซือไว้ด้วย
อืม
คนที่จะมาสอนภาษาจีนให้เราเลย
อ่
อ่
นี่คืออะไร
า
า
นี่คืออะไร
อยากกินของอร่อยอร่อยที่
อ่า
เอออยากกินของ
เยาวราชฮะ
อ่า
หรืออยากกินอะไร
ใช่ อืม
เดี๋ยวเจอแน่ เดี๋ยวเจอแน่
ไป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 
ไปดีกว่า ไปเยาวราชดีกว่าปะ
โอเค
就在这陌生的他乡，因为有你而不一样。
อ๋อช่วยเชื่อผมเชื่อป่ะก็เป็นอ่ะ
ตาชั่วตาชั่วปู่ย่าหลายผู้ลงหัวตังเมไชน่าดอกก็มา
ปูตะวตาเม
เพราะว่าที่นี่คือไชน่าทาวน์
โอ้
นะครับ
ไม่ใช่แล้ว
เอาเหรอ อันนี้เป็นแหล่งแฟนคลับของพีชชี่นะคะ เราอยู่ที่ไชน่าทา
ไชน่าทาว
วน์
เยาวราชนั่นเอง
น์เยาวราชครับ
เออ
เอาล่ะเราไปหาอาจารย์ของคุณดีกว่า
ใช่แล้ว
ใช่เราอยากเราอยากพูดภาษา
เราซื้อของคุณอยู่ไหน
กำลังซื้อน้ำส้มอยู่
จีนด้วย
นี่เลย
อ่า
ฮัลโหล
อ่า ฮัลโหล
ฮัลโหลอ้าวสวัสดี
อ่า
ได้เจอ
ครับสวัสดี
นี่ฮาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเป็นภาษาจีน
你好
你好你好你好
นี่ฮาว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 อ๋อ
你好อะไรอะแปลว่าอะไรอะ
นี่คือคุณคุณครู
สวัสดี ใช่ใช่
สวัสดี
คุณครูภาษาจีนเรียกว่าอะไร
เรา
เรียกว่าเราชื่อ
老师
ชื่อ
เรา
เรา
ครูครับ
ชื่อ
ชื่อ
เราชื่อ
เราชื่อเราชื่อ
เราชื่อ
学生好
เออไม่แล้วคุณสอน
你好
老师介绍一下，介绍
อะไรเขา
อ๋อครับ
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ฮะพูดอะไรนะอะไร
介绍
介绍คือ
เชี่ยๆนะด่า
一下
介绍
เพื่อนทำไม
ไม่
ทำไมพี่พี่ตอนเช้าเหรอเที่ยวเช้าเที่ยวเช้าอะไรนะนี่
ฮะ
อะไรนะ
บอกว่าให้ใช่
กลางวัน
แนะนำตัวหน่อยแนะนำ
介绍คือแนะนำ
เชี่ยเชี่ย
อ๋อ
ตัว
เช่า
ใช่ใช่
แนะนำตัวแนะนำ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ใช่ชื่อต้นนะครับมีชื่อไทยแล้วก็ชื่อจีนชื่อหลี่ซื่อเฉินครับ
ตัวภาษาจีนหน่อย เฮ้ย เอางี้ดีกว่าคำทักทายสมมติเราเจอชาวจีนที่มาในเมืองไทย
ใช่
เราจะทักทายเขาว่าไงบ้าง
อืม你好欢迎来到泰国เหมือนสวัสดี
ไทยกัวแปลว่าคนไทย
ให้กูคนไทยโอ้โห
ใช่ประเทศ
เอ้ ยนี่นี่นี่
ฉลาดขึ้นทันที
เก่ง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 
นี่ไม่ฉลาดจริงไม่รู้นะไทยกัวเนี่ย
เออ
ใช่
เออ
อะไรนะ
泰国大家好欢迎来到泰国
欢迎คือยินดี
แต่
ยินดีต้อนรับสู่
แต่
ต้อนรับ
เอา
ประเทศไทยครับ
ยินดีต้อนรับสู่เมือง
ครับ
แต่น่าจะอยากรู้ว่า
ไทย
ครับ
พี่ต้นเนี่ย เป็นครูสอนภาษาจีนให้กับพีชตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับ
คือจริงๆจริงๆต้นเป็นเพื่อน
อ๋อเป็นเพื่อน
ใช่แล้วก็ต้นก็ทำงานแปลแปลบทแปลซับแปลอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
อ่า
แบบว่าเฮ้ยต้นต้นจะไปเมืองจีนแบบช่วยแบบสอนภาษาจีนให้หน่อยอะไรเงี้ยก็
เออ เออ
แล้วต้นก็เนียนเที่ยวฟรี
เลยบอกว่า
ต้นก็เลยเริ่มจากเอาหนังให้ดู
เนียนไป ต้นเนียนเที่ยว
ครับ
เดี๋ยวเลยเออ
ฟรี เที่ยวฟรีขอน้ำส้มเช้งสี่
ครับครับใช่ครับก็
ฉลาดมากพูดเหมือนแบบ
สี่ฮะฮะฮะสี่สี่อันเลย
จริงเหรอ
เป็น
พี่จี้คือแบบ
ฮะอ่ะ
หมาเป็นแมว
สอน
อุดหนุนนะฮะอุดหนุน
เรียนได้เร็วพอ
อ๋อ
อ่ะเลี้ยงฮะ
สมควรอ่า
อะไรอ่าน
อันนี้
น้ำส้ม
ว่าอะไรนะ
เรียกอะไรฮะ
橙汁它จะเป็นน้ำส้มนะฮะ 橙汁
เฉิงจื้อตอนนี้ชิงเฉียน คือเดินไปเลยชิง
ชิ่งชิ่งเจียนโอเคชิ่งเจียน
ชิงก่อนชิงเฉียน
向前
เจียนโอเคฮะ
เสี่ยงเฉียนเสี่ยงเฉียนไปเลย
โอเค
ก็
เดี๋ยวเรามี
เสี่ยง
คล้ายๆอยู่นะคล้ายๆ
ทีมงานจ่ายตังค์
ขายนะไม่ใช่นะนะ
เฉียนจิ้ง
เฉียนจิ้ง
前前进
อ่า
เฉียนจิ้ง
จะ
ทุเรียนว่าอะไรฮะทุเรียนนี่คนจีนชอบมาก
อีกแบบหนึ่ง 榴莲ทุเรียนครับ
อะไรนะฮะ
榴莲
หลิวเหลียง
榴莲
เยอะเหลือ
หลิวเหลียงความยากง่ายของภาษาจีนนี่มันอยู่ตรงไหนครับ
อ่ะ จริงแล้วมันยากตรงที่เขียนสำหรับผมนะรู้สึก
ครับเขาบอกว่าในประเทศจีนเองเนี่ยก็มีภาษาจีนที่มัน
ใช่มันแตกต่างกันมาก
อืมไม่ไม่
มันแตกต่าง
พี่นิก
ใช
กันมาก หนักกว่า
่
จริงๆที่เราใช้ที่นี่อยู่อย่างตามไชน่าทาวน์เนี่ย
ประเทศเราอีกถูกไหม
ชาโนทาวน์
คือจะเป็นพวกฮกเกี้ยนเป็นจีนแต้จิ๋ว
ฮกเกี้ยนไต้จิ๋วใช่
จีนแต้จิ๋วอ่า
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วในในในปัจจุบันเนี่ยเมืองจีนเขาก็จะใช้
แผ่นดินใหญ่จีนแผ่นดินใหญ่แมดารินเป็นส่วน
แผ่นดินใหญ่ก็จะใช้ภาษาจีนแมนดาริน
จริงๆแล้วคนจีนมาเมืองไทยเนี่ยจะมีหลายวัฒนธรรมมากๆถูกไหม
อืม
ใช่ใช่
ครับบางทีก็เป็นจีนของแบบนี้จีนของอีกที่หนึ่งฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ต่างกัน
เขาก็จะมีความแตกต่างกันบางคนเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจคนจีนบางทีคนจีนมาทำอะไรที่เราไม่อยากให้ทำเนี่ยเราจะมีการบอกเขาอย่างน่ารักน่ารักได้ยังไงบ้าง
ค่ะ อ่า เอาสมมติ
อย่างเช่นอย่างทำอย่างนี้ก็คือ
อย่าทำอย่างนี้
เออ
请不要这样请不要这样
ชิงปูเย่าเกื้ออย่าง
ชิงกูเย่า
请不要请มันคือ请มันคือมารยาท
这样ชิง
please
ชิงก็
ชิง
ชิงอ๋อชิงตี
ชิงเนี่ย
ชิงชิงกูเย่า
ชิง ชิงปูเย่า
不要这样
บูเย่า
จุ
不要
บู
ปูเย่า
ไม่
เย่า
เจียอย่าง
เอา
เจีย
这样
อย่างนี้
เจียอย่าง
อย่างนี้ก็
อย่างนี้
นี้อ๋อ
อย่าทำอย่างนี้
เออเธอก็เก่งนะแสดงว่าเธอมีครูดีอีกคนหรือเปล่า
ก็คือ
ไอ
เอ้้ย
ต้นว่าไงต้นต้นไปที่นู่นเห็นมี
แบบเอ้ ย
เอ้ย
ครูส่วนตัวเปล่า
มีครูแบบไง
ไม่พูดอะไรดีกว่าครับ
ฮะมีครูส่วนตัวเปล่า
นี่ถ้ามันเก่งขนาดนี้มันน่าสงสัย
เฮ้ยมันต้องมี
ไม่มี
เออ
ฮะ
อ่ะยิ้ม
ไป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 ดูไปดู
เอ
อ่า
คิดแล้ว
งานมองบนก็มา
อ
acting ไม่เนียนเลยน้องเออ
เออนี่ไม่เนียนเลยแล้วแล้วอะไรอีกที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับภาษาจีนวันละคำแบบง่ายๆเอ่อสวัสดี
วันละคำเหรอ 你好อันนี้ง่ายสุดละ
นี่ห่าวขอบคุณ
นี่และหนีเห่าและหนีเห่ามาคืออะไร
谢谢你好 how are you มันคือสสบายดี
อ๋
สบายดีไหม
ไหม
อสบายดีไหม
ใช่
你好吗
อ๋อ
นี่ห่าวมะ
你好吗嗯
อ่าเชิญข้างในเชิญข้างในคนจีนมาในร้านร้านเราบอกไง
请进
ชิงจิ้น
ก็คือเชิญเข้ามา
เขาเก่งไหม ตัวตัวพิษเองเนี่ย
ชมกันเอง
เก่งไหมเก่งไหมหรือว่าเป็นคนเรียน
ต้นคะพูดดีๆ
เว
รู้ไวไหม
เนาะ
เวลาเรียนคือแบบ
พูดดีๆนะ
react เร็วมากครับ แต่คืออยากจะให้ให้นักเรียนแบบตั้งใจกว่าเดิม
อืม
<laughs> นิดนึง
แต่ว่าไม่ค่อยไม่ค่อยเรียนสม่ำเสมอเท่าไหร่คือรู้สึกแบบอยากเรียนก็แบบต้นต้นเรียน
ใช่
อ่าแต่ถ้าแบบไม่
อืม
ต้นต้นไม่เรียน
ไม่ว่างก็ไม่เอาอยู่ดีๆติดก็ไม่
อ๋
ใช่
เรียน
อขี้เกียจนั่นเอง
อืม
เอาเดี๋ยวเราไปหาร้านนั่งกินชิวๆกันดีกว่าอ่าไปเรียน
ใช่วันนี้พาตะลุยกินดีกว่า
ไปไป
โอ้
มา
ลุยๆครับ
ของฟรี
อยากรู้เรื่องราวความรักของหนุ่มพีชช่วงหน้าห้ามพลาด
Kusee teenian